สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ สวัสดีตอน 6:24 นะคะ 6 โมงเช้าอากาศดีมาก เย็นๆเนาะ ลมพัดเย็นๆเบาๆ วันนี้บีจะทำอะไร วันนี้บีอยู่ที่นี่เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ เมื่อวานหว่านข้าวไปแล้ว ให้เขามาปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะทำอะไร ดูค่ะ วันนี้เมื่อวานก็เป็นวันแรกนาขวัญ เราก็ไม่มีเวลาเลย มันรอเขาปั่นข้าวให้แล้ว คือเราจะทำอะไร เราไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้เนาะเพื่อนๆ รถไถเขาก็มีงานเขาอะไรอย่างเงี้ย กว่าเขาจะมาปั่นให้กว่า จะดูเขาปั่นว่าจะเสร็จไหม จ่ายตังเขาอะไรอย่างเงี้ย บีก็ช่วงระยะเวลาที่เขาทำบีก็จะปลูกพวกแก้วมังกรที่เอามาจากกรุงเทพค่ะ ปลูกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือแก้วมังกรที่บีดเอามาจากกรุงเทพนะคะ บีดเพาะชำไว้ นี่ ปลูกแก้วมังกร อันนี้เป็นแค่2ต้นที่อยู่ด้านใกล้ๆที่พักนะคะ อยู่อีกฝั่งนู้นก็อีกหลายต้น 3-4 ต้น แล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวบีดจะให้ดู บีดจะดูว่าแก้วมังกรเนี้ย บีดปลูกในที่ที่ดินหินเนี่ยเขาจะขึ้นไหม บีดไม่ทำอะไรให้เขาบีดเลือกที่จะให้เขาขึ้นตามต้นไม้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะบีดจะลองทดลองดูนะเพื่อนๆคะ อะไรที่เราไม่รู้เราต้องทดลองเนาะ อันนี้คือมะนาวของแม่เล็กนะคะ แม่เล็กข้างๆสวน แม่เล็กมาอยู่สวนแล้วก็เลยขนมาจากภาคใต้ค่ะ เอามาฝาก ยกเอาให้เลยอย่างเงี้ย ก็เลยขอบคุณมากๆเลย แม่เล็กเขาชำมีต้นหม่อนด้วย ต้นหม่อนติดมาด้วยก็บิด นี่ มีลูกติดออกมาด้วย แต่ยังไม่เอาลงหลุมเลยเพื่อนๆค่ะ ด้วยการที่ว่ามันไม่มีเวลาเลย ไม่รู้จะทำหยิบทำอะไรมั่ง อันนี้คือต้นไม้ที่บีดซื้อมา ปลูกไปมั่งแล้วอยู่ข้างหน้า มะม่วงกับลำไย อยู่หน้าไร่เลย ปลูกไปแล้วเมื่อคืนนี้ มันทำไม่ทันเพื่อนๆ เมื่อวานก็เหมือนกับว่าอะไรนะ ไฟไหม้ เขาจุดไฟฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งข้างสวนฝั่งหัวสวนนู้น บีดก็กลัวมันไหม้ก็โทรบอกไอ้ดับเพลิงมา ก็รอดูว่ารถดับเพลิงจะมาไหมอะไร หลายๆเหตุการณ์เพื่อนๆค่ะ นี่คือต้นไม้ที่บีดไปปลูก จริงๆบีดจะหาเฟื่องฟ้าไม่มีเฟื่องฟ้าบีดก็เลยเอานี้มาเพื่อที่จะทำพันธุ์มันให้มันโรยขึ้นแบบยังไงอะ แทนหญ้าอะไรเงี้ยเพื่อนค่ะ ให้มันแตกใบแตกอะไรออกแล้วให้มันเป็นแบบ ให้มันขึ้นเอง ให้มันขึ้นคุมหญ้าคุมดินเลย อันนี้คือพยุงค่ะ พยุงต้นใหญ่นะคะ เห็นไหม ต้นใหญ่อยู่ ซื้อแบบมาเมื่อวานก็หมดเยอะอยู่ อันนี้มะม่วงค่ะ พยุงมะม่วง พยุงจะมีประมาณ10ต้นนะ อีก2ต้นอยู่ไหนอะ ฮะ งงเลย แล้วพยุงอีก2ต้นไปไหน ทำไมอยู่นี่มี5ต้น6 7แล้วอีก3ต้นไปไหน งง พยุงทำไมมีแค่นี้ล่ะ ซื้อพยุงมา10ต้น แล้วมันไปไหน5อ๋อ1 2 3 4 5 6อ๋อนู่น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 บิดบ้าเอง ทำงานมากในไร่เบอร์แล้ว <laughs> นี่ อยู่นี่5 6 7 4 5 6 7 8 9 10นี่โอ้ตายตายตายทำงานที่ไร่ทำเยอะมากเบอร์ อันนี้ก็มะม่วงพันธุ์อะไรไม่รู้หยิบมาจำไม่ได้ละ เดี๋ยวไว้โตขึ้นค่อยถามคนก็แล้วกันอันนี้กระท้อนกระท้อนนี่เป็นกระท้อนอะไรกระท้อนที่เขาชอบปลูกกันกับมะม่วง ต้นแบบนี้จะไม่แพงต้นแบบนี้จะไม่ถึง100แต่ต้นอยู่ข้างหน้ามะม่วงแพงอยู่ เดี๋ยวบีจะให้ดูว่านี่ วันก่อนที่หน้าวันแรกที่บีดมาบีดปลูกอันนี้ไม่ต้องตรงแรกนาขวัญหรอกบีดปลูกเลย อันนี้คือ อะไรอะโวคาโดอันนี้บีดเพาะเองกับมือนะคะที่บ้านปลูกโดยไม่ได้ทาบกิ่งเลยอะโวคาโดลูกใหญ่ๆอ่ะ นี่ สายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์ที่เอามาจาก คีรีวงกตนะคะเอามาจาก บ้านคีรีวงกต อำเภอนายุงนะคะ มีแม่โยมของพระอาจารย์พี่ชายนะคะเอาให้บีก็เลยเอามาเพาะ มันลูกใหญ่มากลูก อันนี้คือลำไยที่บีกำลังจะปลูกวันนี้ปลูก บีจะปลูกอะไรนู่นขุดหลุมไว้แล้วนู่นนู้นไปถึงตรงนู้นนะคะ ล้มอยู่ต้นนู้นอยู่ล้มอยู่ข้างหลุมนู่น บีจะปลูกลำไยนะคะอันนี้ก็ลำ เงาะหรือลำไย <laughs> โอ้ย เงาะหรือลำไยก็ไม่รู้เพื่อนๆจำไม่ได้แล้วปลูกถ้ามันมีลูกอ่ะถึงรู้ว่าจะเป็น <laughs> ต้นอะไร <laughs> โอ้ยนู่นนู่นต้นหนึ่งต้นใหญ่มากอยู่ตรงนู้นคือเอาใส่รถมาไม่ได้เมื่อวานก็หมดไปหลายตังค์เลยอย่าคิดว่าถูกๆนะต้นไม้เนี่ย หมดไปหลายตังค์เลยเนี่ยล้มอยู่นู่นต้นหนึ่งอยู่ข้างกองฟืนหนึ่ง โอเคเพื่อนๆค่ะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ต้นแดงเขาขึ้นเองบีก็เลย ผูกผ้าไว้ไม่ให้รถแมคโคร โดนเขาเนี่ย <laughs> โอเคนะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวบีขอปลูกก่อนนะคะ ขอวางมือถือก่อน อันนี้คือปุ๋ยของเรานะคะ <laughs> <laughs> Beach kk คนกรุงชอบป่าจะทำอะไรคะ อันนี้เป็นอะไรอะเราอยู่ที่นี่เราค่อนข้างจะกันดารมาก <laughs> กันดารยังไง กันดารไม่มีขี้วัวขี้ควายอ่ะ แบบว่าเราไม่ได้ไปซื้อเพื่อนๆ แล้วก็รถเราเป็นรถเล็กอ่ะนึกออกไหม ต้นอันนี้ ขึ้นนี้แบบ พูดแล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ อันเนี้ย เป็นกองที่บีบเผาไปไว้เมื่อตอนนู้นตอนหน้าหนาวเนาะ ตอนนี้ถึงหน้าฝนแล้วก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวบีจะเอาอันนี้แหละ จะเอานี้ไปใส่ ต้นไม้ไปลองหลุมต้นไม้เนาะ มันเป็นถ่านที่เราเผา บีดว่ามันน่าจะงาม เพราะว่าเราไม่มีปุ๋ยเลย ดินที่นี่เป็นหิน เดี๋ยวบีจะลองทดลองดูนะคะ ถ้าเขาขึ้นดีอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาถูกกับไอ้ผงถ่านเนี้ย บีก็แค่คิดเองนะคะ ว่ามันน่าจะดีอ่ะ เพราะว่า ถ่านนี้มันน่าจะมีกรดอะไรสักอย่างที่ทำให้แบบว่า ต้นไม้งามเนาะเดี๋ยวบีจะเอานี้แหละไปใส่ โอเคนะคะ บีจะบอกว่า บีไม่มีใครมาช่วยทำแบบว่า มีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บีก็จะทำเองแบบเนี้ย อันนี้ก็คือที่บีถ่ายวิดีโอไม่ได้ก็คือบีต้องถอดถุงมือแล้วก็ เอาขี้เถ้าเนี่ยค่ะ จะมาใส่ ต้นลำไยนี่เนาะไม่ใช่ต้นลำไยหรือต้นเงาะไม่รู้เพื่อนๆมันน่าจะเป็นเงาะหรือเปล่า มันใบคล้ายๆกันบีจำไม่ได้ป้าเขาบอกอยู่ มันมีชื่ออยู่แล้วบีซื้อเยอะหลายต้นแล้วบีจำไม่ได้สมองเบลอ สวยเนาะเห็นไหม คือเราไม่มีคนงานที่ไล่เวลาเรามาทีนี่เราก็ต้องจ้างแมคโคร เราก็ให้แค่แบบกล้องดูให้เนาะ สอดส่องดูให้เราดูผ่านกล้องแล้วก็ ให้ฝากไว้ฝาก ข้างสวนไว้ให้ดูให้หน่อยนะอะไรอย่างนี้เขามีเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากไว้ก่อนเนี้ยค่ะ กล้องอยู่ตรงนู้นแล้วก็ บีดก็ปลูกตรงนี้เลือกที่จะเราจะมองดูต้นไม้เราได้ด้วยเพราะคือเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะซูมเอาเพื่อนๆซูมให้มันแบบว่า ให้มันเห็นได้ชัดที่สุดกล้องนี้ค่อนข้างจะชัดอยู่ ข้างในสวนนู่นลึกๆนู่นก็มองเห็นเป็นคนอย่างเงี้ยแล้วก็กล้องจะเตือนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ซื้อแบบที่มีคุณภาพดีๆเอาอย่างเงี้ย นี่ค่ะเดี๋ยวปีขอปลูกลำไยก่อนนะคะ ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวบีดขอปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ อย่าบอกว่าลำหยอกลำไยเลยไม่รู้ต้นอะไรจำไม่ได้ สมองเบลอจริงเริ่มแบบเริ่มเบลอแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้เนาะ ขอปลูกก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าปลูกเสร็จแต่ถ้ามีเวลาจะถ่ายให้ดูอีกกลัวไม่มีเวลาถ่ายให้ดูก็ จะแค่ทดลองเอาถ่านใส่ แล้วเราจะดูว่า มันจะงามไหม มันจะไม่ได้ใส่ทุกต้นหรอกเพราะว่าบีดคงทำไม่ไหวมันเยอะ โอเคนะเพื่อนๆนะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ทักทายทักทายนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆวันทุกๆคืนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ